สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดู ต้น ริบส์บาร์นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็เรียก currant นะคะ ลูกนี้ ตอนแรกป้าเคยมาถ่ายให้ดูอยู่กำลังยังไม่สุกนะคะ เขียวๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เริ่มจะมีสีแดง บางลูก อันนี้ก็สุกไปหมดแล้วนะ <laughs> อันนี้ นกเอาไปกินแล้วนะคะ อันไหนที่สุกจัดๆนะคะ นกจะเอาไปกิน เนี่ย บางพวงก็จะโลนๆนั่นแหละนะคะ ลูกที่อยู่ข้างบนๆมันก็จะสุกก่อนเนาะ เสียงเพื่อนบ้านเกี่ยหิน ตกใจเบิดนึกว่าตะกวงแลนมา เห็นบ่พี่น้อง ดกดกเด้อ อันนี้ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเนาะ มันก็เลย มี รอยน้ำหยดนะพี่น้อง ดกดกได้แห้งเปิดแห้งตะดก อันข้างในมันยังไม่สุกเนาะ มันไม่เจอแดด มันเลยไม่ค่อยจะสุก แต่ว่าข้างนอกนี่จะสุกก่อน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ดู ดก ดกมากนะคะ แต่ว่าไม่มีคนกิน รสเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ สุกก็เปรี้ยว แต่ว่าออกจะเปรี้ยวๆอร่อยเนาะ กินกับ พริกเกลือ กินกับน้ำปลา อร่อยมากๆนะคะ นะ ดกมากๆนะพี่น้อง ปีนี้ดกคัก กิ่งนี่ละพื้นเลยเด้ ดกมาก ก็จะมีบางคนเขาเก็บไปทำไวน์ก็มีนะคะ แต่ว่าของป้าไม่ได้เก็บ กินนิดๆหน่อยๆ กินกับพริกเกลือนิดหน่อยนะคะ บางคนเขาก็เอาไปประดับไอ้นี่ มีขายด้วยนะคะที่ห้าง เอาไปประดับ เค้กนะคะ อันนี้คือสุกแล้ว กินให้ดูนะคะ เปรี้ยว ส่วนมากบ้านนี้ก็เป็นอาหารนกนะคะ ให้นกกินนะพี่น้อง ดกคักไปเลยปีนี้ดกดก แต่ว่าแอปเปิลกับ ลูกพลัมไม่ค่อยดกนะปีนี้ ลูกพลัมที่ บ้านแม่ย่าปกตินี่ดกจน กิ่งจะหักปีนี้บ่ค่อยมีลูก มีอยู่แต่ว่าบ่ดก ส่งให้ดูข้างใต้นะคะ ดกคักพี่น้อง มุดเข้าใต้พุ่ม โอ้ยเปียก ลงทุนค่ะ มันมองไม่เห็นเนาะว่ามันมืด อันนี้ใต้พุ่มนะคะ ใต้ทรงพุ่ม ถ้าเกิดใบร่วงนาหิมะนี่ใบร่วงแล้วก็หมดลูกนี่ก็กิ่งเขาก็จะเด้งกลับนะคะ เปียกหัวเข่าเปียกหมด เปียกน้ำฝน มันนะทรงเขาก็จะละพื้นเนาะ แต่ว่าถ้ามันใบมันร่วง มันเบิดลูกแล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะเนาะ ต้นน้อยๆแต่ก่อนมี3ต้นนะป้ามาป้าก็ทำลายล้างนะคะเพราะมันไม่มีประโยชน์เนาะเราไม่ได้กิน เหลือไว้ต้นเดียว นะละพื้นหมดเลย ที่หลบของไอ้เจ้าแมว มาจับนก ข้างบนก็เยอะ หวานๆเปรี้ยวๆเอาไป เก็บลูกอย่างนี้เนาะ เก็บเอาแต่ลูกมัน แล้วก็ไปคลุก พริกป่นแล้วก็ ใส่น้ำปลากิน เล็บแมว ฝั่งนี้ก็จะสุกเยอะ เพราะว่ามันได้แดดเนาะ ว่าแดดก็จะมาฝั่งโซนนู้น เบื้องฟ้าเป็นน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตก ปีนี้ฝนดีมากเลย นอร์เวย์ มีแต่ฝน ไม่มีแดดเลยปีนี้ <coughs> กักซากจ้ะพี่น้อง หลายคัก มาเก็บไปกินเด้อผู้ใด เขาไปทำน้ำไอ้นี่ก็ได้นะน้ำผลไม้ เปรี้ยวๆ แต่ว่ามันเปรี้ยวเกินมันต้องใส่น้ำตาล ป้าก็เลยไม่ค่อยชอบ ถ้าเกิดว่ากินแต่น้ำมันเหมือนน้ำบลูเบอร์รี่นี่เรามันจะออกจะหวานหวานมันไม่เปรี้ยวเนาะมันก็เลยไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่ลูกไอ้นี้ถ้าเกิดว่า ไปทำน้ำผลไม้มันต้องใส่น้ำตาลไงป้าเลยไม่ชอบ ทำแยมก็ได้แต่ว่ามันจะมีเม็ดข้างใน จะเป็นเม็ดจังซี่เนาะแต่ว่าก็เม็ดว่าหลายเม็ดอ่อนๆ วิตามินซีเยอะมากนะคะพี่น้องอันนี้ มันจะมีสายพันธุ์ที่เป็นสีเหลืองก็มีนะคะแต่ว่าอันนี้ของป้าจะเป็นสีแดงนะนี่ไม่ได้ปลูกหรอก เจ้าของบ้านเก่า เขาปลูกไว้เนาะ เราก็เลยได้อานิสงส์ นะดกดกพี่น้องเห็ดกักซากอยู่โอ้ย ดกมากๆ ริปส์นะคะ หรือว่า Currant นะคะ ชื่อมันก็จะพ้องๆกับบักคอแลนบ้านเฮาเนาะคอแลนบักแง้วไหม รสชาติเหมือนกันกับบักแง้วนะคะ เหมือนกันเลย โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่น้องกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ